สบายดีพี่น้องทุกคน กินแล้วแล้วก็มา มาเรียกผู้เฒ่าเด้อพี่น้องเด้อกะอยาว่ากันเด้อพี่น้องสิเว้าพืชสุพังพี่น้องเลย เว้าพืชน้ำลกงอกให้ ให้เอื้อยเฮานำงอกก็กะเหลือหัวคือกัน
ให้
บ่ว่าแต่เออหมอนไอ้หมอนคันไม่ใช่ไอ้หมอน
คันในงอนแถวงอนเลย ให้
เฮาอันสิเว้าพืชซะ นางทองนั่นโอ้ยนี่ เห็นแล้วไอ้หมอน
อืม
เราบ่มักอาบน้ำถ้าเฮา เฮาเอ่ยว่าไปอาบน้ำเด้อท้องเราจังไปอาบนี่ เห็นบ่น่ะ
โหดเนาะ
คนบ่อาบน้ำเงินบ่เข้าเลยพี่น้องเฮาต้องเฮาลุกมานี่เวียกเฮือนเวียกซ่านมาแล้วก็ไปอาบน้ำเนาะไอ้หมอนเนาะ
ใหญ่เป็นสาวผู้เจ้าคนว่าขี้ข้านอาบน้ำ
อันนี้ก็เห็นน้องกันได้ก็เห็นอยู่ไอ้หมอนเราก็เห็นอยู่เขาบ่ได้เว้าเอาได้พี่น้องเอ้ย
เออ เป็ดมุโยอยู่
อันเสื้อนี่ก็ ตั้งแต่มื้อวานนี่ผู้ใดน่ะ นุ่งจะบ่อยากถอดซื่อๆมามัน
ช่างผัดกูแขะ พอก็ตื่นมาก็อาบน้ำแล้วสิหนาวหยังอาบน้ำ
โอ้ย แว่นไม่ใช่บ่แว่นมามา
มื้อแรงก็อาบในทงหั่นแว่นก็ได้
ในทงบ่แว่นฮะ มันบ่เห็นหุ่งได้ไหมผมมี
ไม่มอนไม่ว่าซื่อๆได้ตื่นมาเข้าห้องน้ำเลยอาบน้ำเลยได้เออ
ถ้าเฮานี่บอก
ข่อยนะข่อยบ่ได้
ถ้าเฮาสอนถ้าเฮาบอกว่า
ข่อยบ่ได้อาบน้ำบ่แล้วข่อย
เออเฮ็ดเวียกแล้วบ่ได้มีเวียกอิหยังพี่น้องลูกมาก็หนึ่งมานี่ปัดเกลือนเกลือเป็ดเกลือไก่แล้วก็นึ่งข้าวล้างถ้วยหมดเท่านั้นแล้วแล้วก็ กินข้าวแล้วแล้วก็น้ำยังบ่ทันอาบอยู่นะคิดว่าจนแล้วน้ำยังบ่ทันอาบ
จนค่ำนี่ยังบ่อาบน้ำบัด
ค่ำได้นี่สามโมงสี่โมงแล้ว
เออ
ยังบ่อาบน้ำอยู่เดี๋ยวนี้ค่ะ
มีช่างข่อยแนวนะ
เจ้าสิว่าแนวใดซะ คันข่อยเว้าอะไรก็ว่าข่อยนี่ประจานเด็กน้อยเว้าเป็นสมะแจ๊ผัดว่านะเอ้ยหมอเนาะ
อืมบ่เห็นนำเนาะ
อืม เขาบ่เห็นอยู่นำเฮา
บ่ได้ บ่ได้อยู่นำ
เรื่องพ่อเว้าเขาจังเว้าว่าได้เอ้ยหมอเอ้ย เนาะ
อืม
อืมหอกลายดีทางนี้โอ้ถึงพอคันดอกไอ้หมอน
คัน
มันเลยหาเวียกผู้เฒ่าเด้อพี่น้องเด้อลกงอกให้กันนี่แหละเวียกผู้เฒ่าว่าสิซะ
ปรุงอ่ะ
อืม สิติ้งไหม มันสั่นๆกุดดุดกุดดุดอะไรไอ้หมอนเอ้ย
อืมลุกออกเลยนะ
เออ ป้าหอกเรากุดดุดกุดดุดไปตาแบบคันน่ะแหละว่าสิซะ
สั่นๆบ่
อืมสั่นๆไปตาคันตกคันเนาะ
สองอาทิตย์เลยเด้เนาะ
เออ
สองอาทิตย์บ่รู้
นี่เด้นี่เด้นี่เด้ นี่เด้ เห็นบ่นี่เด้
โอ้
อืม
นั่นน่ะมันคันน่ะ
อืมกุดดุดกุดดุดกุดดุดอยู่หาคันคันใด
กระปุก
หากับแบบเออ นี่ ผู้เมื่อบ่เฮาถอนงอกนั่นน่ะ
โอ้ย
บ่มักเมียนจะได้บ่นอนกัน อุกใจนำลาวนะคนจักสิสิเฮ็ดเลย ถ้าเฮาเว้าว่าเมียนบ่นอนในเด้อท้อบ่แม่นว่าสิเฮ็ดเฮ็ดเปื้อนคือพ่อได้เนาะ
อืม
หรือว่ามันเคยอันอยู่ความพ่อแล้วมัน มันคือขี้ข้านเมียนเนาะ
บ่นอนน่ะตื่นมาก่อนอื่นหมดเฮาเมียนบ่นอนก่อน
เห็นบ่เฮือนเพิ่นน่ะ
จังได้ลุก
บ่ได้เมียนบ่อยู่บ่นอนมุดเข้าไป จักคือบ่นอนอีสังนี่
ข่อยนี่ตื่นมาพับผ้าห่มผ้าปกแข็งเรียบร้อยแล้วข่อยจังได้ออกมาลงไปอาบน้ำ
นอนได้อะไรบ่จักขี้ดินขี้ดอนเนาะ อือ เรานี่ก็ เราก็สุขภาพดีเนาะ
อืม
เราบ่มีโรคภัยไข้เจ็บเนาะขนาดเราอยู่เพอะอยู่เปื้อนนะ
อืม
ลุงพงษ์นะว่าเนาะ
อืม
เออเราบ่เจ็บบ่เป็นแต่พี่น้องเขาก็งึดได้เออ
บ่เห็นเราเป็นอหย่างเนาะ
อันเฮาผู้อยู่ดีๆนี่จะหน่อยวินหัวจะหน่อยเจ็บจะหน่อยเป็นแหละ
อืม
เนาะ เออ
แล้วเพิ่นทันมั้ง
เราผัดหันมั่งเฉยเลยเราผัด
เทวดาเบิ่งเด้อ
เทวดาเบิ่งเขาอีตนเนาะ
คนบ่มีเทวดาเบิ่ง
ทุกยากว่าสิซะ แม่นแหละคนทุกคนนี่ฮะเพิ่นเบิ่งเพิ่นบ่ให้เจ็บบ่ให้เป็น
จะเห็นพี่บ้ามันไข่จังเสือพี่บ้าเลาะตามทางอันเขี่ยกินใน
เออ เออ
ถังขยะน่ะ
แม่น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 
บ่เห็นเป็นโรคเป็นภัย
บ่มีหยังเนาะ
อืม แล้วมันเจ็บมันเป็น
บัดลงพุ่น บัดลงพุ่นมันลงวูบเดียวไดเออหมอเอ๋ยบัดยามลงมันลงบาดเดียวได บ่แม่นเว้าได
นอนกลางหาดทรายเป็นเขาเป็นจัง
เออ หาเขี่ยขี้เหงื่อเขาก็บ่เจ็บได
อืม
อันเฮานี่เปื้อนแล้วได้สำนั้นนี่โอ้โหไข้ขึ้นแล้วนะ
เฮาไปเฮ็ดเป็นด้วยนั่นน่ะ
อืมเฮาบ่เคยเราก็สิเว้าสิซะเนาะ
อืม
พอดีได้ไข้ขึ้น เพิ่นบอกบ่อนนอน นางทองข่อยบอกไปเรื่อยได้ให้เมียนเด้อทองเอ้ย เฮ็ดสะอาดได้มันเฮ็ดเทือนพอมึงได้เห็นบ่นะคงหายเราได้เฮาอ่ะ อืมผมคันเจ้า
บอกหลายเถื่อก็จะให้ได้คันบอกบ่ฟังหลายเถื่อจะให้แล้ว
บอกทุกเทื่อบ่มีว่ามื้อใดสิบ่บอกว่าอาบน้ำเด้อนะ
ให้จำนำปันน่ะคู่มือบอกนะ
ทุกมื้อ ทูมื้อค่ะ
โธ่
คันเว้าแล้วโอ้ยว่าเฮาเว้าเป็นจังว่าซั่นว่า
บ่ได้ดอกข่อย
บ่ได้คือกันเด้อเฮา
ข่อยให้ข่อยด่าแล้วข่อย
อืม ปานเห็นเด้ฮะ
อืม มาเป็นดีเลย
เบิ่งเบิ่งมันสิอาบบ่นะถ้าเบิ่งเด้อนะมันสิอาบบ่นะ
สกปรกเลยสิไปยุนผมซะ
อืม
เดี๋ยวนั้นดูนะ คันมึงหมักแน่นี่นะ
อืมอยากอาบน้ำอาบในเนาะ
อืม หมักไอ้นี่ไปยุนผมซะไปท่องไปกูอยากเห็นคนสกปรกตอนนี้
เว้าพนางให้คันเฮาเว้าก็ มีหยังให้ ลี่ให้
มันใหญ่เดี๋ยวได้ไหมมันยังน้อยเด้อ
มีแต่ให้นะคันเฮาให้เฮาสอนนะมีแต่ให้นะจักให้ไปหาสแตกหยัง
อืม
เว้าคือซะ
อืม
เฮาสอนแล้วก็ให้พี่น้องจักสิให้หาสแตกเป็นหยังเว้าคือซะข่อยน่ะ เว้าไปทุกทีบซะดอกข่อยก็ได้ อยากให้ได้นี่ค่ะเฮาแต่บอกอาบน้ำเด้ออนามัยเด้อเมียนเด้อ นอนซักเด้อเครื่อง ผ้าห่มเด้อทองเหม็นละบอกมึงเอามาซักเด้อจักสิท่าให้บอกนั้นอยู่นำข่อยนั้นมันสี่ปีห้าปีหนึ่ง สี่ปีห้าปีได้
ใหญ่แล้วมีสีให้พักพิง
อืมมันก็ดีแล้ววะข่อยเลี้ยง
มันก็ดีแล้วมีผู้เลี้ยงผู้เกือนโตมีไผแล้ว
อืม เออ
เนาะ
เออ
ก็ควรคิดรู้จักความให้เพิ่นหักเพิ่นแพงอืม
ตัวที่เพิ่งไผเนาะคันบ่เพิ่งข่อยเนาะ
เออ ก็เฮ็ด
เฮาก็บ่ได้ให้ดอกคันเฮ็ดสะอาดสะอ้างพี่น้องเอ้ยข่อยก็ได้
เฮ็ดให้เพิ่นหักเพิ่นแพงแหละ
นี่บ่มักสะอาดเลยบ่ไหวเด้อเว้ย น้ำมันยังบ่ทันอาบอยู่นี่เอ้า มันสี่โมงแล้วนี่บ่แม่นเว้าเด้นี่
มันมีเวียกอิหยังอยู่ในเฮือนมันมีเวียกอิหยังพอคือ
อืม มันสิสี่โมงแล้วอะ
กระมน
มาแล้ววะ
กระมนนะปะ
นางมนต์นางอ้นมาเลย
โอ้นมาน้ำรถใหญ่เขา
เออ เอฟ ซี กันเด้เนาะ
เฮ้ยต้นมานะ
อ้นมา
เงี้ยมันขี่รถจักรมา
อืม รู้จักมา ไว้ห้านคาราโอเกะเนาะพวกเพิ่น <laughs> เออเนาะเขามักม่วนเนาะ เอฟซี
เต็มที่แต่บักเมฆนะ
กันเนาะ เออ
เมฆมาส่งบ่
อืมเขาขี่น้ำฮะ
อืมก่อนเขาจะมาหลัง
มานำหลังที่จังนั้นเขาก็มาที่บ่
อืม
อืม เว้าพื้นเว้าแผนกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าสั้นว่าซี่เด้อเว้าสุพังเด้ออย่าเว้าข่อยนั่นนั่นนี่ได้เนาะ เว้าอันนี้กัน อืมอย่าตีนกันนะไม่ใหญ่นี่ โอ้ย
บ่อยู่น้ำไผนั่นมันบ่ฮู้จักดอก
แก่ๆนี่ หลาย อืม
อยู่น้ำผู้นั้นอยู่ไผจังฮู้ของแนวนี้
ผู้ใดเขา เขาบ่ได้เลี้ยงเขาสิฮู้จักเขาไปเว้าเขาว่าเขามาแจ๊ะ รังแกเด็กได้ถัดว่าเนาะ
ไผไปแซงคน
เมาเลยบ่เมาเลยบ่
โอ้เมาสามแก้ว
ฮะ
เบียร์สามแก้ว
เออโอ้ย ไว้ห้องเพลงสิอ้น
ลองอยู่
เบียร์สามแก้วคือเฮิงแท้ยังบ่ฮอดเฮือนฮะนะ
อืม เมฆ
เพิ่งแล้วว่ามีแต่คอยกิน
นอนบ่
ไปกินน้ำบ่นะ
เอาเขาบ่กินบ่ เอฟ ซี น่ะ
เอาจิบจิบเอาได้
โอ้กินหลายเลย จิบจิบเอาติ
ไม่ต้องปล่อยนะกิน
ใช้ตะมนเด้อจ้ะ
ไปตลาด
อ๋อ ไปเลาะซื้อเครื่องซื้อของของกินมาเฮ็ดกินเลยเนาะ
ไปกับ เอฟ ซี บ่
เออ
เออ
อืม
ตัวยากกับแม่
ยากอะไรแหละ
เอ้ยผ่านมาแล้วเราคำก็หนาวเหรอ
เออมันหนาวได้คำเลยได้
ต้นตะเมฆ
เมฆน้อย แลนสะแลนซ้ายเอาได้เป็นบ่ได้สอนน้ำไผได้น่ะ สี่โมงยังบ่อาบน้ำเนาะโอ้ ท้องอาบน้ำเลยบ่ท้อง <laughs> ลำไรอีกแล้ว อีท้องอาบน้ำเด้อสี่โมงแล้ว อ้าหลายเดือนเลยนี่ แล้วมันยังบ่ได้อาบมันจักเสียได้ไร
แม่ลูกสาวเขาเลย
นะ อยู่ในห้องกูแล้วลูกสาวเจ้ากะ
โตส่วนตัวคือเก่าบ่ได้
โลกส่วนตัวเพิ่นได้นั่น
ลุงลุง ลุงลุง ลุง
อ้าหลายหลายเดือนไอ้มอนนะกินกินอยู่
ได้แล้วบ่น่ะผากเหรอ
หลายอีกแล้ว นี่ป้ามีเส้นคึกๆใหญ่ๆ
อืม
ให้เฮาลำไรน้ำทุกเรื่องว่าเรื่องใด ทุกทุกเรื่อง
ต้องต้องหาน้ำแล้วบ่ติ
อืมอาบน้ำไว้สี่โมงแรงแหละพี่น้อง
ลุง ลุง
ลุกมาแล้วก็อาบน้ำอาบท่าเฮาทุกคนผู้แสบผู้สาวเนาะ
ลงก็บ่ลงแล้ว นั่นก็นะ
เป็นผู้สาวอาบน้ำอาบใน
ดังไฟแม่นะลูก
นางลุงเรายังเฮ็ดเวียกเบิ่งกว่านางลุงฮะเวียกงานเราเฮ็ดได้แม่เราบอก เป็นหมดทุกอันพันแนวได้น้องลุงน้องเอ้ยบ่แม่นว่า
เบี้ยในเฮือนมันจะมีอย่างหนึ่งเขาล่างถ้วยปั้นเฮือนมาเถอะนะ
โอ้ยเออนะเฮ็ดกินข้อยก็เฮ็ดเองบางอย่างข้อยก็เฮ็ดเอง
ซักเสื้อผ้า
คันมื้อใดข้อยเมื่อยข้อยก็ให้เพิ่นเฮ็ดหาข้อยก็เบิ่งนำพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าแนวนั้นแนวนี้ดอก
ซักเสื้อผ้าก็ซักเสื้อตู้ไม่ใช่ได้ยองมือ
เออ ซักใส่เครื่องพุ่น
อืม
บ่ได้เมื่อยดอกเล่นน้ำซื่อๆมันสิเมื่อยอีหยังล่ะ
สิเมื่อยเองเลย
เนาะ
อืม
มีหยังพอเมื่อย อืม
คอยแต่ยังน้อยไปอยู่น้ำอาน้ำอาเนี่ยโอ้ยเห็ดญี่ปุ่นแพงคือยังเนี่ย
อืมต้อง อืมเราต้องดูได้ลูกแต่เช้าๆได้มอนเลย
ดุ ตักน้ำหาน้ำสั่งขึ้นเฮือนตกครัวขันไดจะบอกว่าบุญตะแคงมาหัก
เออเนาะ
คอยได้
โอ้มันได้ข้าวอันอันอัน
เพราะขันไดน้อยๆนะ
ยังข้าวสะบัดเออในน้อยๆสูงๆเนาะ
อืมมันได้น้อยนะขึ้น
หาบน้ำขึ้นก็ยังได้
อืมหาน้ำขึ้น เขายังตกเฮือน กูมือมันสบายพอสิตาย ตักเครื่องกันบ่ได้ยองมือ
เออ
พื้นก็บ่ได้หา น้ำก็บ่ได้ตัก
อืม
เพิ่นมันสบายอยู่น้ำไผก็ได้
อืมงอกนะออกปุดๆๆๆ อืม
ปากหมาสุด
เอา หยุดหยุด
ตอนนี้เป็น เอฟ ซี อีกสักพักเป็นคู่กรณีไหมเรา
<laughs> มักเว้าเนาะ เอฟ ซี ก็ได้เห็นหยังก็เว้าให้เนาะอ้นเนาะ ก็มาเยี่ยมมายามมาหักมาแพงคนเฮา
คนปากจองหองมันก็เว้าแล้วเว้าแล้วนะคนปาก
บ่แม่นคนเขาย้านลืมเขาว่าเนาะคือว่าแนวใดเนาะอ้นมอนเนาะ
คนปากจองหอง
อืม
กันคนดีไผสิไปเว้าให้ ครอบไผครัวมัน
อืม
ตัวดีก็ดีไปครอบครัวตัว
เป็นส่วนของเฮาเนาะ
ครอบครัวเขาบ่ดีก็อย่าไปเว้าให้เขา
อ่า
ตัวปัญหาเขากิน
นั่นแหละ มาวุ่นวายกับชีวิตเขาอีกนะ
อืม
โอ้ตัว แม่แขนเจ้ามันออกปุดๆๆๆ
อืม อ๋อสองอาทิตย์จะได้เนาะ
อืมสองอาทิตย์เลยมันก็หลายแล้ว
สองอาทิตย์นี่แหละเขาอาทิตย์นี่ ขนาดสองอาทิตย์ก็เนี่ยยังแบบนี้แหละ
อืม
แต่เป็นเดือน
อืมเดือนหนึ่งมันสิเหลือหัวเลยบ่เนาะคุณลามๆอยู่ได้อยู่ในนี่น่ะ
อืม อืมเอาเอา
กันบ่แล้วก็ มื้ออื่นเราก็ต่อกันใหม่
อืม
ตอนเขาตู้แล้วก็ ออกไปเขาก็สิไปไปตลาดแรกเลยเนาะ
อืม
อ้น
ผมบู๊ว่าเขาไปกินเขากินแต่เบียร์
เพื่อกระขายบนหันฮะ
ขายทุกอย่างค่ะเพิ่มเปียก
ห้านนั่นฮะไดห้านคาราโอเกะนั่นได
เออ เออ
เอ
เพิ่มเปียกไข่ผัดตำยำขาย
อ ย่านเราขายแต่เบียร์บ่แม่นสิ
บ่แม่นนะ
ย่านเราขายแต่แต่อันอิหยังแหนมเนียนเนียนเมืองเนียง
แหนมเนืองเราเศร้าขายได้ติ
ขายหมดทุกอย่าง
ขายทุกอย่างแล้วก็เนาะ
เออ
หลุ่นไปมอน ไปเลาะบุญน่ะได้อ้น อันอันน่ะผ้าอันผ้าเพิ่นเลาะบุญกันมือแรงกัน บุญธาตุพนมเออบุญธาตุห้างนี่แหละ
เดี๋ยวเลาะดอกมือนี่นะ
มื้ออื่นบ่ได้เนาะ โอเคเด้อพี่น้องเด้อลาก็เด้อคลิปนี่ค่ะ